ชื่อสำลิดอยู่ตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิราม ผมเห็นเขาเอาสารปรับสภาพดินไปทดลองใช้เขาว่าดีเลยผมก็เอามาทดลองบ้างเนี่ยผมหว่านปุ๋ยได้ประมาณสัก1 อาทิตย์ รู้สึกว่าข้าวเนี่ยมันจะแตกกอดีผิดกว่าเมื่อปีที่แล้ว มันจะต้นไข่ต้นมันเลยครับเนี่ย รู้สึกว่าปีนี้นี่ข้าวจะเขียวดี ใส่สารปรับสภาพดินราคาถูกเนี่ยผมก็จะให้ดูราก รู้สึกว่ามันจะ กินปุ๋ยได้ดีและรากจะยาว รากดกด้วย ของผมเนี่ยหว่านไปแล้วประมาณสัก1 อาทิตย์ของผมก็ยังเขียวดีอยู่เลยนี่เขาหว่านปุ๋ยพร้อมกันเนี่ยคนข้างเคียง เนี่ยคนข้างๆเนี่ยของเขาเหลืองหมดแล้ว แต่ของผมก็ยังเขียวอยู่เลยเนี่ย
ก่อนเนี่ยผมใช้แต่เคมี แต่เนี้ยผมใช้สารปรับสภาพดิน ผมก็ได้ข้าวรวงใหญ่ขึ้น เม็ดก็มากขึ้น แถมระบบรากก็ดี เนี่ยข้าวของผมพันกข31ผมใช้มา3-4 ปีแล้วไอสารปรับสภาพดินเนี่ยมันก็ได้ข้าวอย่างเงี้ยทุกปี เนี่ยผมก็ใช้สารปรับสภาพดินกับปุ๋ยเคมี2 ต่อ 1ใช้มาทุกปีข้าวก็ได้อย่างเงี้ยทุกปี
ข้าวนี้ข้าวเป็นข้าวพันธุ์ราชินี เป็นข้าวเบา ใช้ปุ๋ยปรับสภาพดินมา4-5 ปีแล้วเนี่ยข้าวถึงได้เป็นอย่างเงี้ยดูสิเนี่ย เนี่ยข้าวสวยใครๆก็มาดูกันเขาชมกันทั้งนั้นเลยว่าสวยดีเนี่ย รวงใหญ่ดีด้วย
นี่ปลูกแล้วก็เปลี่ยนเข้าแล้วนี่ มันงามเสมอดิมันทำให้ดินล้วนดินซุยนะ ปีสองกำนะ ไม่ครับมันห่างไปนะ นี่มันแก่แล้ว มันได้เดือนกับ10 วันแล้วเดี๋ยวนี้ อุ้ยส่วงมัน เดือนป่าย4-5 วันนี่มันเขียวมันงามอย่างเงี้ยได้ป่ะ เขาว่าโลกมันยังเอาไว้อัน ไว้งามไว้ <laughs> จะได้ เนี่ย ลกง่าย ไอ้ปุ๋ยนี่ เนี่ยนาติดกันเนี่ยปลูกพร้อมกัน เขาใจปุ๋ยยูเรีย ผมใจปุ๋ยปรับสภาพดินเนี่ยต้นมันฟิตกันกามันงามกว่ากัน นี่มันติดเพียงนี่มันมีพยาธิ ต้นมันอย่าอ้วนกว่ากันครับ ผมอยู่บ้านดอกคำใต้ผมซื้อปุ๋ย ปรับสภาพดินมาใช้ ใส่กา ใส่นาละเหลียดจากนั้นผมก็มาใส่พริกลองใส่พริกดูมันถึงเป็นอย่างนี้ลูกดก เนี่ยลูกมันดกดีครับ เนี่ยลูกมันยาว
เดี๋ยวค่อยก็ยม เอาทางนี้ไปทางโน้นมั้งเดี๋ยวมันจะมาทิ่มหัก
นั่นหัวไปเนาะโอ้โหเนาะ
ไม่เป็นหักอีกน้อยเป็นได้
หัว หักลูกเดียวไปไหน ไป หัวเจ๋วไหม
อยากไอ้ฝนตกเลย
เออ อันนี้ป่ะ
โอ้โหนี่มันใหญ่นี่วะ
โหขับไป นี่ โหที่ได้ แล้วขับไป งอนเดิน
ไม่เป็นไร
โห ขัดไปแม่ลึก
แม่มึงมาเมื่อไหร่
เดินเลาะเลาะห้าลิงนะ
แม่มึงมาเมื่อไหร่แย่ลุงหาไม่ใช่อย่าเที่ยวเดินลูก
จีน ไว้จะไปดู
ครับคุณผู้ชมครับต้นยางที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย เป็นต้นยางที่มีประวัติการกรีดไม่ออกมาแรมปีนะครับกรีดคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรอยกรีดเห็นไหมครับพอกรีดได้สักความกว้างฝ่ามือหนึ่ง ยางก็จะหายไปนะครับแล้วก็จะมีร่องรอยการกรีดหาน้ำยางใหม่หลายแผลอ้อมลำต้นนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้มานำสารปรับสภาพดินมาแก้ไขปัญหาเรื่องยางกรีดไม่ออกยางหน้าตายต้นนี้นะครับแล้วเมื่อเวลาผ่านไปผมได้เอาเชือกเนี่ยครับมาผูกไว้เป็นสัญลักษณ์เพราะยางมีหลายร้อยหลายพันต้นผมกลัวหลงก็เอามามัดไว้วันนี้ครบกำหนดแล้วผมจะมากรีดให้คุณผู้ชมดูว่าเมื่อเราใช้สารปรับสภาพดินอย่างถูกต้องแล้วสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่ครับ
และต้องใช้ตัวนี้ ใช้ในการ ใช้ ไอตัวคลอโรฟิลเนี่ยมันจะเกิดจากการ แมกนีเซียม ตัวแมกนีเซียม ตัวใบเขียว ตัวเนี้ยมันจะไปจุดชนวนในการ ให้ไนโตรเจนทำงาน ฟอสฟอรัสทำงาน ตัวจะเคลื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีตามปกติเนี่ย ใน100เนี่ย
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อผมกรีดเสร็จแล้ว คุณผู้ชมสังเกตว่าผมกรีดล่อ3ครั้งนะครับกรีดผิวที่1ออกก่อนแล้วกรีดผิวที่2ฮะเพื่อกระตุ้นนะฮะผมกรีด3ครั้ง คุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำยางไหลแรงนะฮะ ไหลแรงเห็นไหมครับน้ำยางจะสวยนะฮะเข้มข้นมีความเข้มข้นสูงแล้วก็ไหลแรงเห็นไหมครับซึ่ง ต้นยางต้นนี้เมื่อเดือนที่แล้วกรีดยังไงก็ไม่ออกนะผิวก็จะแห้งเหมือนคือมันตายหมดแล้วหน้าตายเห็นร่องรอยการกรีดอย่างที่ผมเรียนแต่แรกแล้วนะครับมาวันนี้เขากรีดออกแล้วครับนี่คือผลการใช้สารปรับสภาพดินอย่างถูกต้องครับ
แล้วใช้ไปใช้ไปเนี่ย
นะครับน้ำยางจะไหลแรงมากเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
สองหนึ่ง สมัยก่อนตอนเริ่มใหม่เป็นหนึ่งนะครับ ขยับไปสองหนึ่งเป็นสามหนึ่ง
ฝั่งนี้ไหลแรง